สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้เป็นวัน อังคารนะครับ 31 มกราคมก็เป็นวันสิ้นเดือนของ เดือนแรกของปีนะครับ ก็เป็นเดือนที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายาวนานนะครับผมมกราแรกของปีนะครับอ่ะวันนี้นะครับมาว่ากันในเรื่องของฟุตบอลที่ลงแข่งขันกันกับทีเด็ดวันนี้ 2 คู่นะครับ ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเน้นหนักไปที่เกมบอลถ้วยละกันนะครับ วันนี้บอลถ้วยเยอะมากนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นในศึกคาราบาวครับนะครับ ก็ รอบนี้ก็เป็น รอบรองชนะเลิศนะครับ ก็ใครผ่านรอบนี้ไปก็จะเข้าสู่รอบชิงนะครับ วันนี้หนึ่งคู่จะเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เกมนัดที่แล้วเนี่ยก็เป็นเซาท์แฮมป์ตัน ที่ต้องบอกว่าเล่นในบ้าน แล้วก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปก่อน 0-1 ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นิวคาสเซิลค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะว่าสกอร์นำอยู่แล้วก็เกมนี้เนี่ย ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วย ก็ปีนี้ ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆครับ เรื่องของฟอร์มการเล่น การยก อัปเกรดตัวเองเนี่ยทุกอย่างมาตรฐานทุกอย่างคือสูงขึ้นมากนะครับการเปลี่ยนแปลงมากมายของพวกเขาทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้ในลีกก็มีลุ้น ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะแล้วก็ผลงานตอนนี้กำลังยอดเยี่ยมนะครับชนะมา3จาก4เกม แล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับ เกมในบ้านของนิวคาสเซิลสถิติดีมากนะครับ ก็ถ้าเกิดนับจากทุกถ้วยนะครับ ไม่แพ้ใครมาติดต่อกัน ตั้งแต่ ต้องบอกว่าตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วเลยคือเท่ากับว่าปีเนี้ยฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลในบ้านไม่แพ้ใครแข็งแกร่งมากแล้วก็ชนะได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ในลีกเป็นทีมบ๊วยนะครับ แต่ว่าบอลถ้วยเนี่ยวันนี้มาถึงรอบรองได้ แต่ว่าสกอร์ค่อนข้างจะตามหลังอยู่นะครับค่อนข้างเสียเปรียบ แล้วก็สถิตินอกบ้านก็ไม่ค่อยจะดูดีด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ไฟบังคับเลยครับเซาท์แฮมป์ตันต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่เพื่อที่จะทวงประตูคืน แต่ว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นดาบสองคมนะครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่รับแน่นทีมหนึ่งแล้วก็เกมสวนกลับดีเกมรุกดี ผม คิดว่าเกมนี้นะครับนิวคาสเซิล น่าจะย้ำแค้นได้อีกหนึ่งเกมนะครับ ก็น่าจะชนะได้ ราคาที่เปิดมาวันนี้ให้นิวคาสเซิลต่ออยู่ที่ 1 ลูก พอลุ้นได้นะครับเชื่อว่าชนะได้ ส่วนจะยิงขาดไม่ขาดอันนี้ต้องไปลุ้นกันนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับ ก็จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเจอกับโตริโน่ไม่ใช่สิ เป็นอตาลันตานะครับ ก็เป็นรอบ 8 ทีมนะครับ ใครชนะปุ๊บ ไม่มี replay ไม่มีเลข 2 นะครับ ก็จะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเลยนะครับ อินเตอร์มิลานครับ ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ชนะมา 4 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับ แล้วก็แพ้เกมเดียวเท่านั้นนะ ตั้งแต่เข้าสู่ศักราชใหม่นะครับ ส่วน อตาลันต้านี่ฟอร์มแรงนะครับก็หลังจากเข้าสู่ปีใหม่มานะครับ ฟอร์มดีมากนะครับหลังจากที่ก่อนจะพักเบรกไปก่อนฟุตบอลโลกเนี่ยแพ้มา3เกมติดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ตั้งแต่เข้าสู่ปี 2023 นะครับยังไม่แพ้ใครแล้วก็ชนะมารัวๆเกมรุกจัดจ้านมากนะครับก็6เกมติดต่อกันแล้วที่พวกเขายิงได้ยังต่ำ2ประตูขึ้นไปทุกเกม นะครับผมผลงานดีมากๆการเจอกันครั้งแรกนะครับในฤดูกาลนี้เมื่อช่วง พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับช่วงปลายปีก็เป็นอินเตอร์ที่บุกชนะไปได้ 3-2 นะครับก็เกมนี้ต้องบอกว่า อินเตอร์อาจจะดูภาษีดีกว่าครับตรงที่เรื่องของชื่อชั้นแล้วก็การได้เล่นในบ้านแต่อตาลันต้าก็เป็นทีมที่มีความเด็ดขาดที่ดีมากๆเกมรุกจัดจ้านมากๆนะครับเพราะเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ตึงพอสมควรเลยนะครับ โอกาสออกได้ทั้ง3หน้านะครับอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันแต่ว่าถ้าเกิดเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมผมคิดว่าชั่วโมงนี้อตาลันต้าค่อนข้างทรงดีมั่นใจมากกว่า เกมรุกจัดจ้านด้วยผมคิดว่าวันนี้อินเตอร์น่าจะเจองานที่หนักอยู่นะครับดังนั้นราคาเปิดมาแบบนี้นะครับ 0.75 ผมให้เลือกอยู่รองที่อตาลันต้าดีกว่านะครับ สรุปวันนี้2คู่นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ อตาลันต้าแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะไปนิวคาสเซิลนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ